สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องของโปรตุเกสนะครับออกมาชื่นชมว่าฟุตซอลไทยระดับโลกเหมือนกันรวมไปถึงมีเรื่องของเจ้าพีศศลักษณ์กับการลุ้นเป็นนักเตะไทยที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับขณะที่ บี จี ก็พร้อมสู้เต็มที่ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เช่นเดียวกันแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับแน่นอนรอบนี้น่าสนใจอย่างมากเพราะมีตัวแทนจากไทยอย่าง บี จี แข่งขันรวมไปถึงมีนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้อย่างเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนก็มีลุ้นที่จะได้ลงเล่นกับทีมชุนบุกในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League และนัดเนี้ยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นนัดสำคัญของทั้ง บี จี แล้วก็ศศลักษณ์อย่างมากนะครับเพราะว่าชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ต้นสังกัดของศศลักษณ์จะต้องเจอกับ บี จี ปทุมในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ติดตามให้ดีนะครับเป็นอีกหนึ่งแมตช์ประวัติศาสตร์นะเพราะว่าจะได้เห็นนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในทีมเคลีกเจอกับสโมสรไทยลีกซึ่งแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สำหรับผมตื่นเต้นอย่างมากและที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับในการแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ครั้งนี้เนี่ยคิมซังซิกกุนซือของทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้มาแถลงถึงเป้าหมายต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าคิมซังซิกเนี่ยเขายืนยันว่าชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ตั้งเป้าที่จะเอาชนะ บี จี ปทุมและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ บี จี เป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นชุนบุกจะประมาทไม่ได้เป็นอันขาดและในตอนนี้เนี่ย ลูกทีมทุกคนต้องทำทุกอย่างเพื่อผ่าน บี จี และก้าวเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้เพราะฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รายการนี้เป็นรายการที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์หวังจะเป็นแชมป์นะครับอือหือคือบทสัมภาษณ์ของคิมซังซิกเนี่ยเขาอยากจะพาทีมเป็นแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League อย่างมากซึ่งถ้าเกิดชุนบุกทำได้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามีนักเตะไทยอย่างเจ้าพีศศลักษณ์ค้าแข้งอยู่ถ้าไปถึงจุดนั้นได้เจ้าพีเนี่ยจะเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์กับสโมสรชุนบุกในเคลีกในการคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งมันจะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและในเกมที่จะเจอกับ บี จี นะครับน้องพีศศลักษณ์เนี่ยก็ได้รับโอกาสให้มาแถลงข่าวก่อนเกมด้วยซึ่งศศลักษณ์เนี่ยเขายืนยันว่า บี จี เป็นทีมที่แข็งแกร่งและแน่นอนเขาเนี่ยคุ้นเคยกับนักเตะ บี จี หลายคนเพราะเล่นทีมชาติด้วยกันมาก่อน น้องพีบอกว่า บี จี เนี่ยมีนักเตะทีมชาติไทยหลายคนแต่ชุนบุกเป็นทีมที่ลงเล่นเพื่อชัยชนะจะทำเต็มที่ในทุกเกมส่วนตัวเนี่ยคิดว่าชุนบุกต้องระวังพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากับพี่ตังสารัตอยู่เย็นให้ดีเพราะทั้งสองคนเป็นระดับท็อปของฟุตบอลไทยลีกและก็เป็นตัวหลักทีมชาติไทยเป็นสองผู้เล่นที่มีประสบการณ์ ชุนบุกในตอนนี้เตรียมความพร้อมอย่างดีดังนั้นทุกคนจะเต็มที่ถ้าเกิดเขาได้รับโอกาสลงเล่นก็จะใส่อย่างเต็มที่แน่นอนเพื่อพาชุนบุกเก็บชัยชนะนะครับเป็นการปรีวิวที่ผมเนี่ยสองจิตสองใจอย่างมากนะในใจก็เชียร์ บี จี อยู่แล้วนะครับในการเป็นตัวแทนจากไทยในใจก็อยากเห็นนักเตะไทยเป็นแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เหมือนกันสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนนะครับแต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างมากขณะที่ทางฝั่ง บี จี ปทุมนะครับก็เป็นทีมที่ไป เล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากทีมไทยลีกนะครับ บี จี ในเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะราชบุรีมาได้แต่ในเกมที่จะเจอกับชุนบุกเจอปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่า บี จี จะไม่มีนักเตะต่างชาติตัวหลักของทีมดิโอโก้หรือซานโตรวมไปถึงทางฝั่งของอังเดสตูเยสและก็วิกเตอร์คาโดโซซึ่งสำคัญอย่างมากแต่ บี จี ยืนยันนะครับในงานแถลงข่าวพร้อมจะสู้และหวังจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาจะใส่เต็มที่นักเตะก็จะเป็นนักเตะไทยที่ลงเล่นซะส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะในรายของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่ตังสารัตอยู่เย็น มิกกี้ปฐมพลเจลบสำเภาดีเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น บี จี Made in ไทยล้วนๆในการไปเล่นกับทางฝั่งของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์น่าดูมากๆนะครับแล้วผมคิดว่า บี จี เขาไปสู้อย่างเต็มที่สู้อย่างสุดความสามารถแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกแน่ๆติดตามกันได้นะครับสิบห้ากันยายนที่สนามซอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมเวลา สามโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยและเกมนี้มีรายงานมาว่าศศลักษณ์มีโอกาสจะได้ลงสนามเจอกับ บี จี ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยกันและถ้าเกิดสมมุติชุนบุกผ่าน บี จี ไปได้พวกเขาตั้งเป้าจะไปถึงเป็นแชมป์นะครับซึ่งถ้าเกิดเขาเป็นแชมป์ได้แน่นอนน้องพีศศลักษณ์นักเตะทีมชาติไทยก็จะมีส่วนร่วมแน่ๆเพราะเขาถูกส่งรายชื่อมาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติชุนบุกไปถึงแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นักเตะไทยอย่างศศลักษณ์ก็เป็นแชมป์ฟุตบอลเอเชียเรื่องนี้น่าดูจริงๆแต่ผมคิดว่า บี จี ไปสู้กับชุนบุกได้สนุกแน่นอนพวกเขาไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยก็เชียร์กันและถ้าเกิดเกมนี้ศศลักษณ์ได้ลงเจอกับ บี จี ผมบอกเลยว่ามันจะทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยเราฟินน่ะกับการที่ได้เห็นนักเตะไทยไปเล่นในลีกระดับสูงอย่างเคลีกและได้กลับมาเจอสโมสรจากไทยลีกเพราะก่อนหน้านี้พี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน ตอนที่เล่นมารินอสเมื่อปีที่แล้วในฟุตบอลเอเชียเนี่ยไม่เจอทีมจากไทยนะครับเพราะฉะนั้นน่าติดตามมากๆเกมนี้ดูกันผมว่า บี จี สู้ได้สนุกอย่างมากถึงแม้ชุนบุกจะแข็งแกร่งทุกตำแหน่งแต่แน่นอนนะครับ บี จี ไปเต็มที่ แล้วก็ชุนบุกก็รอดูมีสิทธิ์ที่ศศลักษณ์ไหประโคนจะได้รับโอกาสลงสนามด้วยก็ติดตามกันให้ดีนะครับพรุ่งนี้เกมนี้ถ่ายทอดสดทาง True Sport ก็ไปติดตามกันได้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจเยอะแน่ๆครับจากนั้นนะครับขยับมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของตัวเล็กช้างศึกทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยแน่นอนนะครับประเดิมศึกฟุตซอลโลกเป็นที่เรียบร้อยนัดแรกเจอกับโปรตุเกสซึ่งช้างศึกตัวเล็กสู้ได้ดีอย่างมากครึ่งแรกเนี่ยสู้ดีจริงๆนะครับแต่สุดท้ายแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ต้องยอมรับว่าครึ่งหลังโปรตุเกสเขามาเก่งมากโดยเฉพาะชิกกี้ริคาดินโญ่ คือเรียกได้ว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวปั่นป่วนนักเตะไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยฟุตซอลไทยก็สู้ได้ดีเต็มที่และและล่าสุดเนี่ยหลังจบเกมนะครับเป็นฮอร์เก้บลาสอันนี้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติโปรตุเกสเขาให้สัมภาษณ์ชื่นชมฟุตซอลทีมชาติไทยว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับโปรตุเกสได้เป็นอย่างดีนะครับโดยฮอร์เก้บาสเนี่ยเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างพร้อมกับสร้างความยากลำบากให้กับทีมในตอนเริ่มเกมพวกเขาเปลี่ยนทัศนคติของพวกเขาเล็กน้อยทีมชาติไทยสร้างความยากลำบากให้กับโปรตุเกสมากๆยอมรับว่าทีมชาติไทยรู้ว่าโปรตุเกสจะมีการเคลื่อนไหวแบบไหนซึ่งตอนแรกก็ทำให้โปรตุเกสเล่นลำบากแต่พอนักเตะควบคุมสติอารมณ์ได้จัดระเบียบแผนให้เข้ากับเกมมากขึ้นจนมาเสมอกันและจบครึ่งแรกด้วยเกมที่ดีขึ้นหลังจากนั้นเขาก็แก้แท็กติกทำให้นักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นก่อนที่จะเอาชนะได้ในที่สุดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องยอมรับว่าฟุตซอลไทยทีมนี้จะประมาทไม่ได้จริงๆและปั่นป่วนโปรตุเกสได้ดีนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของฮอร์เก้บาสเลยเฮดโค้ชทีมชาติโปรตุเกสโอ้โหเรียกได้ว่าฟุตซอลไทยเราเกมเมื่อคืนได้รับการยกย่องนอกจากแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ได้รับการยกย่องจากกุนซือโปรตุเกสคนนี้ที่เป็นเฮดโค้ชระดับโลกนะครับผมบอกเลยว่าคนนี้เก่งมากๆนะครับขณะที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลไทยกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าเกมแรกก็ไม่ได้แต้มแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะครับแต่นักเตะทุกคนในทีมเนี่ยเรียกได้ว่าก็เรียกขวัญกำลังใจช่วยกันให้กำลังใจกันนะตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็สภาพร่างกายก็ถือว่าอยู่ในสิ่งที่ดีอย่างมากหลังจบเกมนี้เนี่ยไม่มีนักเตะบาดเจ็บนะครับทุกคนพร้อมที่จะลงเล่นเกมต่อไปที่จะพบกับทางฝั่งของโมร็อกโก ในวันที่ สิบหก กันยายน ซึ่งเกมนี้ถือว่าเป็นงานที่ยากนะครับ แต่ฟุตซอลไทยก็มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นนักฟุตซอลนะ แต่เป็นเรื่องของโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับ อย่างที่ทราบว่าในเกมที่เจอกับโปรตุเกส ผมบอกเลยว่าโค้ชหมีโคตรเท่อะใส่สูทรองเท้าหนังแล้วแบบคุมทีมข้างสนาม passion มาเต็ม เรียกได้ว่ากระตุ้นนักเตะตลอด เป็นภาพที่เท่อย่างมากอ่ะ และภาพนี้ปรากฏในการแข่งขันระดับโลกอ่ะ ทำให้โค้ชหมีเนี่ยได้รับแบบเสียงปรบมืออย่างมากว่าโอ้โหเป็นโค้ชที่ passion สูงแล้วก็แต่งตัวเท่อย่างมากนะครับ แต่ทว่าควันหลงหลังจากการที่เขาเนี่ยแต่งหล่อชุดสูทในเกมกับโปรตุเกสเนี่ยรองเท้าหนังที่โค้ชหมีใส่เนี่ย ไปกัดที่ส้นเท้าขวาของเขาทำให้ตอนนี้โค้ชหมีเดินกระเพก ส่วนก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร ก็คือโค้ชหมีบอกว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากรองเท้าคู่ใหม่แบรนด์ดังจากอิตาลีเขาเพิ่งเคยใส่เป็นครั้งแรกทำให้มันกัดและอีกอย่างเนี่ยในเกมที่เจอกับโปรตุเกสเนี่ยเขาเดินเยอะไปหน่อยก็เลยทำให้รองเท้ากัดซึ่งตอนนี้ ทำให้มีแผลแล้วก็เดินกระเพกแต่ก็ไม่เป็นปัญหาในการคุมทีมสามารถคุมทีมฝึกซ้อมได้แล้วก็คุมทีมข้างสนามได้แน่นอนแต่หลังจากนี้โค้ชหมีบอกว่าก็คงจะต้องกลับมาใส่ผ้าใบเหยียบส้นไปก่อนเพราะว่าเท้าเจ็บนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวมาฝากกันแบบส่งตรงมาจากที่ลิทัวเนียเลยนะครับยังไงก็เอาใจช่วยให้ฟุตซอลไทยของเรานะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ถึงแม้ว่าเจอโมร็อกโกจะเป็นงานไม่ง่ายแต่ผมมองว่าเชื่อเลยว่านักเตะฟุตซอลทุกคนเนี่ย สุภวุฒิเถื่อนกลางพี่ช้างกฤษดาวงแก้วพี่เนื้อจิรวัฒน์สอนวิเชียรนักเตะตัวเก๋าเหล่านี้เกมแรกเขาอาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีแต่เกมนี้ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ดีอีกครั้งและจะฝากความหวังไว้ได้ขณะที่นักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งลงเล่นฟุตซอลโลกครั้งแรกอย่างมูฮัมหมัดอุสมานมูซารณชัยจุงวงสุขก็พร้อมจะเล่นเต็มที่เพื่อแฟนบอลชาวไทยนะครับย้ำอีกครั้งเจอกับโมร็อกโกเกมนี้ต้องชนะให้ได้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบหก กันยายนก็เอาใจช่วยกันนะครับหวังว่าเราจะมีความสุขและหวังว่าฟุตซอลไทยจะเก็บสามแต้มได้สำเร็จก็เอาใจช่วยกันครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกัน ยังไงก็ฝากด้วยใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมีของมาแจกกันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ฝากช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้ผมต้องพนุวัฒน์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ